สวัสดีค่ะ พบกับ JeeJa Channel นิยายเสียงฟังเพลิน วันนี้จะมาอ่านนิยายเรื่องราชันมังกรกันนะคะ ไปรับฟังกันเลยนะ ใช้ได้แล้วล่ะ โต้โค่เหนื่อยเสียจนเหงื่อไหลเต็มหน้า และต้องหอบหายใจ ห้ามโดนน้ำ ห้ามทำให้แผลสกปรก และต้องมาเปลี่ยนผ้าพันแผลกับข้าทุกวัน สักพักแผลก็จะสมานเอง เหล่าปีศาจที่อยู่รายรอบจ้องมองการรักษาของเธอจนตาแทบหลุดออกจากเบ้า ทุกตัวทำท่าฉงนฉงาย ปีศาจที่ได้รับการพันแผลเสร็จเรียบร้อยยกตลับยา ผ้าขาว อีกทั้งเข็มกับด้ายที่โต้โค่ใช้แล้วขึ้นมาดูด้วยความอัศจรรย์ใจ หลังเสร็จเรื่องยุ่ง โต้โค่ถึงพบว่าเหลยเสอไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว เธอที่จะเพิ่งหย่อนก้นลงนั่งจึงต้องโดดพรวดขึ้นมาอีกครั้งราวกับถูกเข็มแทง อ้าว ไปไหนแล้วล่ะ เธออุทานพลางมองซ้ายมองขวาเลิ่กลั่ก ตานั่นหายไปไหนแล้ว อย่าบอกนะว่าฉวยโอกาสตอนที่เธอเผลอหนีไปบรรเลงเพลงรักกับนางจิ้งจอกตัวไหนนะ ยอมไม่ได้เด็ดขาด ใครหรือ คุณชายเก้าหางถาม ท่าทีที่มีต่อหญิงมนุษย์ตรงหน้าดูสนิทสนมและสุภาพขึ้น ระหว่างที่เธอรักษาปีศาจเหล่านั้น เขายืนมองตั้งแต่ต้นจนจบโดยไม่ได้ละสายตาไปจากการกระทำของเธอเลยแม้แต่นิดเดียว พอได้ยินเสียงคนตอบรับ โต้โค่ก็โพล่งออกมาโดยไม่ต้องคิด ก็จอมราชันของพวกเจ้า เลย โอ๊ย เจ็บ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  ใครกันนะมาเหยียบเท้าเธอ เจียวเจียวที่ยืนอุ้มลูกอยู่ ชักเท้าพิฆาตของตนคืนและปรามโต้โค่ด้วยสายตา ข้าหมายถึงราชันมังกรผู้ยิ่งใหญ่นะ เธอรีบเปลี่ยนคำพูด ไม่ทราบว่าจอมราชันไปไหนหรือ คุณชายเก้าหางเลิกคิ้ว จอมราชันกลับตำหนักไปแล้ว และตำหนักของเขาอยู่ที่ไหนล่ะ คุณชายเก้าหางชี้ไปยังทางเดินที่ตกแต่งด้วยผลึกแก้วที่อยู่ด้านซ้ายมือ ผลึกแก้วสองข้างทางส่องแสงสีม่วงละมุนตา บางจุดเป็นสีม่วงเข้ม บางจุดก็เป็นสีม่วงอ่อน ทำให้ทางเดินเหมือนถูกปกคลุมด้วยหมอกทึบสีม่วง ขอบคุณนะ โต้โค่พูดพร้อมกับยกร่วมยาขึ้นมาด้วยความเร็วสุดขีด จากนั้นเธอก็แบกร่วมยาวิ่งไปตามทางเดิน โดยไม่หันกลับมา ท่ามกลางสายตาของคุณชายเก้าหางและเจียวเจียว ร่างเล็กๆหายลับไปในหมอกหนาสีม่วง ไม่รู้ว่าเดินอยู่นานเท่าไหร่ถึงพ้นหมอกสีม่วงออกมาได้ สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเธอเวลานี้คือ ตำหนักอันงดงามตระการตา กระเบื้องหลังคาทำจากทองคำ อิฐทำจากเงิน กรอบหน้าต่างทำจากปะการัง ภายในล้วนมีต้นไม้หยกที่มีกิ่งก้านโปร่งแสงราวกับผลึกแก้ว แก่นไม้เป็นสีเหลือง ใบเป็นหินโมราสีเขียวสด ดอกเป็นหินโมราสีแดงเพลิง เวลากลีบดอกร่วงโรยจะก่อให้เกิดเสียงดังกังวานใส บนต้นไม้มีหงส์สีเขียวทองบินกระพือปีก พร้อมกับส่งเสียงร้องเพลงซึ่งเสนาะหูยิ่งกว่าเสียงพิณ เสียงของผู้หญิงดังออกมาจากทางหน้าต่างปะการังบานหนึ่ง เสียงนั้นทั้งเย้ายวน ทั้งออดอ้อน ฟังแล้วชวนตัวอ่อน จอมราชัน มามะ ทว่าโต้โคฟังแล้วรู้สึกตาแทบลุกเป็นไฟ เธอเดาอะไรไว้ไม่มีผิดเลย ปล่อยคลาดสายตาไปครู่เดียว เขาก็มาหาความสุขใส่ตัวเสียแล้วหรือ ดูท่าเธอต้องตามติดเหลยเซิงแจเสียแล้ว โต้โคคิดพลางยกมือขึ้นท่องอาคมเบาๆ เยี่ยนหมัวหลัวอากุสาเหลยเซิง เสียงร้องโหยหวนดังขึ้นมา โต้โคที่ยืนรอข้างนอกรีบถีบประตูที่ไม่ได้ลงดาน แล้ววิ่งเข้าไปในห้องอย่างไม่ลังเล ข้ามาแล้ว ข้ามาแล้ว จอมราชันปวดหัวขึ้นมาอีกแล้วละสิ ไม่ต้องกลัว ข้ามาช่วย มาช่วย เธอเบิกตากว้างจ้องมองชายหญิงที่อยู่บนเตียง ลูกตาแทบจะพ่นไฟออกมาได้อยู่ร่ำร่อ นี่ทำไปถึงขั้นไหนกันแล้วเนี่ย บนเตียงนอน เหลยเซิงถอดชุดศึกออกไปแล้ว แต่เรือนกายกำยำยังถูกปกคลุมไว้ด้วยอาภรณ์สีดำเนื้อดี ปัญหาอยู่ที่นางจิ้งจอกที่อยู่ในอ้อมกอดเขาต่างหาก เพราะเจ้าหล่อนเปลือยเปล่าไปทั้งตัว แถมยังพันหางสีทองฟูนุ่มไว้ที่รอบเอวเขา ฤทธิ์อาคมทำให้เหลยเซิงปวดหัว จนต้องหลับตาแหงนหน้าสูง แสงสีแดงเล่นวาบอยู่กลางหน้าผาก ทำเอานางจิ้งจอกที่นอนกกอยู่บนร่างเขาตกใจจนเนื้อตัวสั่น จอมราชันไม่สบาย ทำไมยังไม่รีบออกไปอีก โตโคสั่งด้วยน้ำเสียงเฉียบขาด แต่ว่า นางจิ้งจอกยังคงอ้อยอิง มัวตงมัวแต่อยู่ได้ รีบออกไปเร็วๆสิ เธอเร่ง ในจังหวะนั้นเอง เหลยเซิงซึ่งพอจะหายเจ็บบ้าง แล้วค่อยๆมีสติกลับคืนมาเป็นปกติ เขาไม่ได้เอ่ยอะไร ทว่ามือใหญ่กลับรั้งร่างนางจิ้งจอกให้แนบกับแผ่นอกกว้างอีกครั้ง จอมราชัน นางจิ้งจอกร้องเสียงหวานอย่างยินดี แล้วคลานกลับไปนอนซบอยู่ที่เดิม พร้อมกวัดแกว่งพวงหางสีทองของตนไปมาด้วยความลิงโลด โตโค่สูดหายใจลึกๆ สวรรค์ เธอหึงจนแทบจะตายอยู่แล้ว เรื่องมาถึงขั้นนี้ก็มีแต่ต้องเล่นบทโหดเท่านั้น ราชันมังกรผู้ยิ่งใหญ่ ออกไป เขาไม่มีอารมณ์จะรับฟัง มือใหญ่คลำแดดไร้เรือนร่างขาวเนียนไปมา เรียกเสียงหัวเราะคิกคักจากปากนางจิ้งจอก ไล่เธอออกไป <laughs> ฝันไปเสียเถอะ จอมราชัน อาการปวดหัวของเจ้าร้ายแรงมาก โตโคทำท่าขึงขังที่สุดพูดอย่างจริงจัง ถ้าจะรักษาอาการ อันดับแรกเจ้าต้องงดยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิง ชายหญิงที่อยู่บนเตียงชะงักกึกลงพร้อมกัน บรรยากาศวาบหวามเมื่อครู่หายไปในพริบตา เหลยเซิงผงกศีรษะขึ้น ดวงตาสีดำสนิทถลึงมองเจ้าของร่างแบบบางที่อยู่ตรงหน้าประตู ใบหน้างดงามคมคายเต็มไปด้วยความเดือดดาลและความกังขา อย่ามาล้อเล่นน่ะ เขาคำราม นี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นแน่นอน เธอยืนปักหลักอยู่ที่เดิมไม่ขยับไปไหน เพราะเป็นห่วงอาการเจ้า ข้าถึงได้บังอาจบุ่มบ่ามเข้ามาแบบนี้ จอมราชันต้องงดยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงโดยเด็ดขาด ลงว่าเป็นตัวเมียล้วนไม่ได้ทั้งนั้น ฮึ ถ้าหากว่าเขายังยุ่งกับนางจิ้งจอกตัวไหนอีกก็ เธอจะท่องอาคมให้เขาปวดหัวทุรนทุรายไปเลย เหลยเสิงหลีตาจ้องโต้โคเขม็ง สีหน้าเธอเรียบขึ้น ทว่าในใจโกรธแทบจะกระทืบเท้า ทุเรศ ทุเรศที่สุดเลย เจ้าผู้ชายตัณหาจัดเอ้ย จนถึงขั้นนี้แล้วยังกอดนางจิ้งจอกไว้ไม่ปล่อยอีกหรือ นางจิ้งจอกตัวนั้นส่งเสียงออดอ้อนพลางบิดกายไปมา จอมราชัน ข้าน้อยไม่เชื่อหรอก มาเถอะ ไม่ว่าท่านเจ็บตรงไหน ข้าน้อยก็จะรับแทนเอง มันจะมากไปแล้วนะ พอเห็นชายหญิงตรงหน้ากำลังจะเข้าสู่โลกส่วนตัวอีกครั้ง โตโคที่โกรธจัดก็กัดฟันแค่นเสียงแผ่วๆโดยไม่ลังเล เยี่ยนมัวหลัวอากูซาเลยเสือ ภาพอันคุ้นเคยฉายซ้ำอีกครั้ง อ้า เลยเสิงที่ปวดหัวจนแทบทนไม่ไหว ส่งเสียงร้องคำรามจนฟ้าดินสะเทือน ผิดแต่ว่าครั้งนี้เขาจับร่างเปลือยเนียนนุ่มที่อยู่ในอ้อมกอดเหวี่ยงออกไปนอกหน้าต่าง ว้าย จอมราชัน เสียงร้องด้วยความตกใจค่อยๆเงียบหายไป ตามระยะทางที่นางจิ้งจอกกระเด็นหวือออกไป จนสุดท้ายก็ไม่ได้ยินเสียงใดๆอีก ร่างกำยำงองุ้มด้วยความเจ็บปวด จนเตียงนอนแทบหักด้วยแรงกด ผ่านไปสักพักใหญ่ เมื่อความเจ็บปวดจางหายไป เขาก็ค่อยๆผ่อนลมหายใจเป็นปกติอีกครั้ง บ้าที่สุด เหลยเซิงสบถพลางพลิกตัวขึ้นในท่านั่งอย่างคล่องแคล่ว ดวงตาคมกริบมองผ่านเรือนผมชื้นเหงื่อของตัวเองไปจ้องโต้วโค่วเขม็ง แค่ไม่ยุ่งกับผู้หญิงก็จะไม่เป็นไรใช่ไหม อ้อ กับผู้ชายก็ห้ามยุ่ง เธอรีบพูดเสริม ทันใดนั้นเหลยเซิงก็ยื่นแขนออกมายาวเหยียดจนสามารถจับท้ายทอยโต้วโค่ว หิ้วร่างเธอมาไว้ตรงหน้า ดวงตาสีดำจ้องร่างบอบบางหญิงมนุษย์เขม็ง เจ้ารักษาโรคนี้ได้แน่นะ เขาถามอย่างคลางแคลงใจ รู้สึกหงุดหงิดกับอาการปวดหัวทั้งเธอทั้งพวกนั้น โต้วโค่วรีบพยักหน้า แล้วต้องใช้เวลาเท่าไหร่ ข้าจะพยายามรักษาให้เร็วที่สุด เร็วที่สุดนะเร็วแค่ไหน พูด จอมราชัน เจ้าก็รู้นี่ว่าอาการเจ็บป่วยจะรีบร้อนรักษาไม่ได้ เธอกระพริบตาปริบๆ ทำท่าทางจริงจัง จอมราชัน เจ้าต้องอดทนนะ เขาขมวดคิ้วมองเธออย่างดุดัน ริมฝีปากบางเฉียบรัวประโยคที่เธอฟังไม่ออก แต่พอเดาได้ว่าจะต้องเป็นคำแปลกๆที่ไม่ได้มีความหมายดีอย่างแน่นอน หลังเสียงสบถด่า เหลยเซิงก็ดึงหญิงมนุษย์ตรงหน้าเข้ามาประชิด ดวงตาสีดำเปล่งประกายสังหาร เจ้าพูดแล้วต้องทำให้ได้ เขาขู่พลางนึกสงสัยว่าร่างเล็กๆแค่นี้จะถูกฉีกได้สักกี่ชิ้นกัน อีกครั้งที่โต้วโค่วยิ้มหวานแล้วโกหกหน้าตายโดยไม่ลังเล ข้าต้องรักษาเจ้าให้หายได้อย่างแน่นอน